มาชมกันต่อนะครับหมอความมหาชนเราต่อกันที่เบรกที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้ในชั้นศาลนะครับเพราะว่าทางตำรวจเองเนี่ยที่เป็นฝ่ายยิงนะครับใน10ที่เป็นทหารเสียชีวิตเนี่ยเขาก็อ้างบอกว่าเขาพยายามที่จะไปตรวจค้นเพื่อมีอาวุธปืนหรือไม่แต่ใน10ที่เป็นทหารคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะชักอาวุธปืนต่อสู้เขาก็เลยไม่มีทางเลือกต้องวิสามัญฆาตกรรมเรื่องนี้เห็นบอกว่าใช้เวลานานมากเพราะว่าคดีไม่คืบทางญาติของผู้เสียชีวิตก็เลยมาร้องต่อสภาทนายความให้เข้าไปช่วยเหลือด่วน
ครับคือเนื่องจากว่าพอมันเป็นกรณีอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเบื้องต้นมันก็จะต้องเป็นการตั้งสำนวนของอัยการเพื่อไต่สวนการตาย ทีนี้อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ในเบรกแรกแล้วนะครับว่าถ้าให้พนักงานอัยการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้อ้างว่าทำวิสามัญฆาตกรรมเนี่ย
ฮะ
ดำเนินการ
ครับ
มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ว่า ศาลอาจจะไปฟังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไปโดยชอบแล้วเหมาะสมแล้ว
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้น ถ้าพูดภาษาชาวบ้านว่าคนตายก็จะตายฟรี นั่นคือที่มาที่ญาติของผู้ตายนั้นเนี่ยนะครับกับทางผู้บังคับบัญชาคือกรมยุทธการทหารบกนั้นเนี่ยก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความเราเองนั้นเนี่ยเราเริ่มเข้าไปตั้งแต่ชั้นไต่สวนการตาย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยานหลักฐานในการที่เราไปซักไปอะไรต่างๆให้เห็นว่าในเรื่องของการที่คุณอ้างว่าผู้ตายนั้นเนี่ยขัดขืนนะแม้ว่าผู้ตายจะมีอาวุธปืนนะครับ
ครับ
แต่อาวุธปืนนั้นเนี่ยอยู่ที่เอวของผู้ตาย
นั่นหมายความว่าไม่ได้ถูกชักออกมาเลยโอ้โห
ยังไม่ได้ชักออกมาเลยนะครับ แล้วก็มันมีพยานมีเอกสารภาพถ่ายต่างๆเห็นได้ชัดนะรวมทั้งส่วนหนึ่งเนี่ยจากถ้อยคำของ ตัวในสิบตำรวจ
ครับ
นะครับว่าเขาเองนั้นเนี่ยเขาใช้เท้าเนี่ยเขี่ยปืนเนี่ยออกจากเอวของผู้ตาย
อืม อื
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในชั้นไต่สวนการตายนั้นเนี่ยครับ
ม ฮะ
ศาลก็เลยเพียงแต่สรุปว่า
ครับ
เกิดการ ตายกันที่ไหนอย่างไรแล้วผู้ตายคือใคร
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ตายด้วยสาเหตุอะไร
ครับ
ซึ่งผลการชันสูตรนั้นปรากฏหนึ่งนัดที่ยิงออกไปนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เข้าช่องท้องติดอก
ตรงนี้เลย
ช่องท้อง นะฮะ
ต้องเป็นจุดอันตรายอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็มันทะลุเส้นเลือดใหญ่ในช่องอก
ฮะ
และตับ ก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิต
โอ้โห
มันไปตัดเส้นเลือดนะครับศาลก็ฟังเพียงแค่นั้น
ฮะ ฮะ
พอศาลฟังเพียงแค่นี้ปุ๊บเนี่ยครับสภาทนายความเราเนี่ยก็เดินหน้าต่อ
อืม
นะครับเพราะว่าในสำนวนของพนักงานสอบสวนที่จะต้องรวบรวมสำนวนส่งพนักงานอัยการอะไรต่างๆนั้นเนี่ยมันก็มีความล่าช้าของระบบราชการ
ครับ ครับ
แต่สภาทนายความเราเนี่ยเราตั้งคณะทำงานเข้าไปตั้งแต่ชั้นไต่สวนการตายแล้ว
ครับ
พอได้ผลจากคำสั่งของศาลนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาตั้งเรื่องต่อเลย
อืม
นะยื่นฟ้องเลยโดยมีพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต
ครับ
เป็นโจทก์
ครับ
ยื่นฟ้องนายตำรวจสองนายนี้
อืม
นะครับ เป็นจำเลยฐานฆ่าโดยไตร่ตรอง นะ
สภาทนายความยื่นฟ้องผู้ต้องหาบอกไตร่ตรอง
ยื่นฟ้อง ฆ่าโดยไตร่ตรอง
ฆ่าโดยไตร่ตรองซึ่งเป็นข้อหาหนัก
ข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองตามมาตรา 289 ประมวลกฎหมายอาญานั้นเนี่ยโทษสถานเดียวคือประหารชีวิต
โทษค่อนข้างหนักเลยแหละครับ
หนักที่สุดเลยครับ
คำถามคือว่าทำไมสภาทนายความถึงมองว่า ตำรวจนายเนี้ยที่ไปวิสามัญเนี่ยไตร่ตรองที่คิดเอาไว้ก่อนว่าจะฆ่าคนนี้ฮะ
เพราะว่า จากข้อเท็จจริงที่ได้ในสำนวนนะครับมันปรากฏว่ามันมีการไปพบ
ฮะ
พ่อค้าขาย แผ่นซีดี
อืม
นะแล้วเข้าไปควบคุมตัว
อืม
มีการโต้เถียงกันนะพอควบคุมตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ เกิดจากการ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไอ้กระบวนการตรงนี้เนี่ยเราก็โยงว่าเป็นการไต่ตรองละแม้ว่าช่วงวินาทีเดียวกันนั้นเนี่ยนะ
อืม อืม
ไปยิง นะ
อืม
ไปยิงเนี่ยอันนี้มันก็เลยเป็นที่มาที่เราตั้งสำนวนในเรื่องของการไต่ตรองทีนี้เนื่องจากว่าสภาทนายความนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกรณีที่ราษฎรเป็นโจทก์
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยคดีอาญาที่ราษฎรเป็นโจทก์นั้นเนี่ยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบอกว่าศาลจะต้องไต่สวนมูลฟ้องว่าคดีมีมูลหรือไม่มีมูล
ครับ
เราก็เอาสำนวนการไต่สวนการตายเนี่ยไปประกอบในการไต่สวนมูลฟ้อง
อืม
ว่าใครเป็นผู้กระทำ
ครับ
นะกระทำยังไงเพราะงั้นในเบื้องต้นเนี่ยศาลก็เลยสั่งคดีมีมูล
อืม
ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยพอประมาณเราเริ่มฟ้องเนี่ยปี
ครับ
52ทีนี้พอประมาณ กันยา52สำนวน ของพนักงานสอบสวนก็ส่งไปยังพนักงานอัยการ
ฮะ
พนักงานอัยการก็ยื่นฟ้องต่อศาล ในคดีเดียวกันเนี่ยนะครับเป็นอีกสำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ในข้อหาเดียวกัน
ฮะ ข้อหาเดียวกันคือไตร่ตรองไว้ก่อน
ไตร่ตรองทีนี้ปรากฏว่าศาลก็รวมการพิจารณา
ครับ
ในสำนวนแรกที่สภาทนายความเป็นโจทย์ให้กับผู้เสียหาย
อืม อืม
สำนวนที่2ที่พนักงานอัยการเป็นโจทย์ก็ฟ้องจำเลย2คนเนี่ย
ฮะ ครับ
นะที่เป็นตำรวจศาลก็รวมการพิจารณารวมการพิจารณาเสร็จศาลก็เอาสำนวนของอัยการซึ่งฟ้องมาทีหลังเนี่ย
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นโจทย์ที่1แล้วก็เอาสำนวนแรกนะที่พ่อแม่เป็นโจทย์ฟ้องเนี่ยมาเรียงต่อเป็นโจทย์ที่2โจทย์ที่ 3ทีนี้
อืม ครับ
ในการสืบพยานนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ทางฝ่ายจำเลยนั้นเนี่ยก็พยายามต่อสู้
ครับ
นะว่า เขาขัดขืนบ้างละนะเขาจะใช้อาวุธปืนยิงอะไรต่างๆบ้างละ
อืม อืมอืม
แต่สุดท้ายเนี่ยมันจำนนด้วยหลักฐานในสำนวน
ยังไงฮะ
ก็คือทั้งพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์
แวดล้อมทั้งนั้น
ทั้งภาพถ่ายทั้งคำให้การของตัวผู้ต้องหาเอง
ฮะ
นะที่ให้การไว้ในเบื้องต้น
ครับ
แต่มา พลิกในชั้นสืบพยาน
อืม
อ้างว่าเป็นการขัดขืนอะไรต่างๆมีชักปืนต่างๆสุดท้ายเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ย ฟังว่า การกระทำของ จำเลยที่หนึ่ง
ครับ
ที่เป็นคนยิงเนี่ย ฆ่าโดยไตร่ตรอง
โอ้โห
ส่วนจำเลยที่สองที่เป็นเพื่อนไปในเหตุการณ์นั้นด้วยตำรวจคนเนี่ยศาลฟังว่าไม่ได้ร่วมรู้เห็นหรือว่าสนับสนุนอะไรเลย
อ่า ฮะ ฮะ
ยกฟ้องไป
ยกฟ้องจำเลยที่สอง
ค่ะ
ยังลงโทษจำเลยที่หนึ่งอยู่
ลงโทษจำเลยที่หนึ่งประหารชีวิต ตามมาตรา289วงเล็บ4คือฆ่าโดยไตร่ตรอง
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยเนี่ยอุทธรณ์
อืม
เพราะในส่วนของโจทก์เองนั้นเนี่ยที่ศาลยกฟ้องจำเลยที่2เขาก็ยังติดใจอยู่
อืม ครับ
ในส่วนของจำเลยที่1นะก็อุทธรณ์
อืม
สุดท้ายเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ฟังได้ว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับแม้ว่า ไม่เป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองแต่ก็เป็นความผิดฐาน
ฮะ
ทำให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายตามมาตรา288
ศาลอุทธรณ์มองว่าอาจจะไม่ได้ฆ่าโดยไตร่ตรอง
ครับ
แต่ก็มีความผิดฐานฆ่าคนเหมือนกันฮะ
ใช่ครับ เพราะศาลฟังแล้วว่าไม่ใช่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่คุณอ้าง
ฮะ
นะศาลก็เลยปรับโทษแล้วก็เอาคุณงามความดีของจำเลยที่หนึ่งที่ตลอดระยะเวลาในการรับราชการมา10
อืม ฮะ
กว่าปีเนี่ย
ครับ
มาปรับด้วยนะครับสุดท้ายศาลก็เลยลงโทษจำคุก20
อืม
ปี
อืม
ก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
หนักนะครับ
20 ปีนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก็ยังฎีกาต่ออีก
ฮะ
เพราะว่าในส่วนของจำเลยที่2นั้นเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็ยังยืนอยู่
อืม
สุดท้ายสำนวนก็ขึ้นไปสู่ศาลฎีกา
ครับ
นะครับศาลฎีกาก็พิจารณา ในสำนวนทั้งหมดแล้ว
อืม
ศาลฎีกาก็สรุปก็คือศาลฎีกาฟังว่าจำเลยที่หนึ่งนั้นเนี่ยที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นเนี่ย ศาลฎีกาเห็นด้วย ก็พิพากษายืน
อืม ครับ
นะครับเพราะงั้นข้อต่อสู้ของจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
นานาประการที่เขาต่อสู้มาโดยตลอดนั้นเนี่ย ศาลฎีกาไม่ฟัง
ก็คือไม่เป็นผล
ไม่เป็นผล
เพราะศาลยังไงก็มองว่าคนนี้ยังไงก็มีความผิดฐานฆ่าคนตายแน่นอน
ใช่ครับ
แต่จากไตร่ตรองเนี่ยเป็นฆ่าคนตายโดยอะไรฮะปกติ
ก็โดยปกติ
โดยปกติแต่ทีนี้ผมถามนิดนึงว่าการที่เราไปสู้ในข้อหาที่กับเขาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนกับบันดาลโทสะเนี่ยผมว่ามันมีเส้นบางๆคั่นอยู่อะไรคือความแตกต่างระหว่างสองข้อหานี้
ก็คือ 288 คือความแตกต่างระหว่างสองข้อหานี้บันดาลโทสะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีกรณีที่ บุคคลมายั่วยุอารมณ์เรานะ
มันก็คล้ายๆกับไอ้กรณีของการฆ่า นายสิบที่เป็นทหารคนนี้เหมือนกัน
ครับ ก็การโต้เถียงอะไรต่างๆนะว่าให้คุณมาปฏิบัติหน้าที่ของกลั่นแกล้งประชาชนเนี่ยพวกนี้นะสมมุตินะ
อ่า เออฮะ
มันก็เป็นการไปเหยียดหยาม
อืม
นะทำให้เขาเกิดบันดาลโทสะก็ได้นะแต่ในเรื่องนี้
อืม
ศาลเองเนี่ยก็พิจารณาโดยรอบคอบแล้วนะครับ
ครับ
ก็ศาลบอกว่าเรื่องนี้เป็นการที่คุณน่ะเจตนา
เจตนาฆ่าก็หนักอยู่
ทีนี้ ปัญหาของเรื่องนี้ถามว่ามันสอนอะไรกับสังคมบ้าง
ครับ
ผมขอเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องของการควบคุมอารมณ์
อืม
สำคัญที่สุด นี่ขนาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
แล้วเขามาอ้าง
อืม
ศาลยังไม่ฟัง
อืม
แล้วถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาคุณจะเอาอะไรมาอ้าง
ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยในส่วนของประชาชนก็ตามเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นฝ่ายลงมือกระทำ นะเหมือนกับตำรวจเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยคุณต้องมีความยั้งคิด
อืม
นะมีความตระหนักให้ดีนะครับอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
อืม
เพราะผลที่ตามมา มันไม่คุ้ม
ครับ
นี่ขณะตำรวจนะครับที่เขาอ้างว่าเขาเนี่ยไปทำหน้าที่อยู่
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
กับเหตุการณ์นั้น
ครับ
นะแล้วเขาก็อ้างว่าเขาก็ปฏิบัติหน้าที่อีกเหมือนกัน
ครับ
ศาลยังไม่ฟังเลย
นี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
ยังตั้ง 20 ปีนะครับ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันทางผู้เสียหายเองนะครับทางผู้เสียหายเองอันนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้าประชาชน
อืม
นะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
จากการกระทำของใครก็แล้วแต่
ครับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
อืม
จากประชาชนด้วยกันนี่แหละถ้า ผู้เสียหายเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
ที่พึ่งสุดท้ายของท่านคือสภาทนายความเพราะกรณีนี้ท่านเห็นไหมครับว่าผู้ตายเป็น
อืม
ทหารนะครับ
อืม
ยังรับราชการอยู่นะครับ
อืม
หน่วยงานผู้บังคับบัญชา
ยังมาร้องต่อสภาทนายความ
กับพ่อแม่
ฮะ
ก็มาร้องขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความเราเพราะถามว่าถ้าเขาจะไปร้องขอความช่วยเหลือจากพนักงานอัยการ
อืม
มันก็คงยาก
ครับ
เพราะในกระบวนการไต่สวนการตายพนักงานอัยการก็เป็นคนยื่นขอไต่สวนการตาย
อืม
แล้วในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย จะให้พนักงานอัยการเนี่ย แต่งเข้าไป
อืม
ในฐานะ ผู้คัดค้าน
ครับ
ให้กับผู้ตายมันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมยืนยันว่าสภาทนายความนะครับโดยเฉพาะยุคนี้
ครับ อืม
นะครับที่ท่านดร.วิเชียร ชุบไธสงท่านเป็นนายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านเน้นย้ำในเรื่องการช่วยเหลือประชาชน
ครับ
นะครับไม่ว่าประชาชนนั้นเนี่ยจะเป็นราชการหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับถ้าไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยเราช่วยเหลือ เสมอครับ
จริงๆความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนในสังคมเราในบ้านเรามันเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะการกราดยิงหรืออะไรแล้วแต่ คุณศักดิ์อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังครอบครองอาวุธปืนอยู่หรือคนที่ อยากจะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปืนเองหรือแม้กระทั่งเครื่องป้องกันตัวเองต่างๆที่มันผิดกฎหมายมันหาซื้อได้ง่าย
ครับ
เพียงแค่คุณกดอินเทอร์เน็ตมันก็เจอแล้วเนี่ยอันนี้อยากจะฝากอะไรให้กับพี่น้องประชาชนว่ามันนัดเดียวเท่านั้นอนาคตคุณหมดได้เลยฮะ
ครับ คือผมอยากจะฝากนี้ครับว่า ประชาชนทุกคนนะครับที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะ
ครับ
ทั้งครอบครองและพกพา ท่านมีปืน ท่านอย่าคิดว่าท่านมีปืนท่านมีความชอบธรรมที่จะครอบครองที่จะพกพา
อืม
เพราะ อารมณ์ชั่ววูบ มันก็ก่อให้เกิดปัญหาได้
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย หน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็น ภาษาชาวบ้านคือปืนเถื่อนเนี่ย
อืม
อันนี้สำคัญมาก
ครับ
นะครับ ต้องเข้มงวด เพราะเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมานั้นเนี่ย มันสะท้อนได้เห็นถึงการบังคับใช้กฎหมายเรื่องอาวุธปืนเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะไปโยงกันเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
อื้อฮือ
อันนี้นะครับเพราะว่าเวลาไปเสพยาเสพติดมันเกิดอาการหลอน
ฮะ แล้วมันไม่มีสติ
ใช่ครับ
การไม่มีสติก็มักจะทำอะไรโดยการไม่ยั้งคิด
นั่นเลยครับแล้วอาวุธปืนก็หาได้ง่ายอีก
ฮะ
อันนี้ เพราะงั้นอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยแล้วก็ฝากประชาชนที่มีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะครับ
ครับ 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 ช่วงหน้านะครับทุกผู้ชมครับเข้มข้นมากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเรายังตามกันต่อเกี่ยวกับคดีแอมไซยาไนด์ซึ่งมันส่งผลโดยภาพรวมว่าอาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบหรือไม่นะครับแล้วทางโรงงานที่เขาต้องใช้สารนี้จริงๆเนี่ยเขาก็ออกมาฟ้องร้องว่าทำไมคุณถึงไม่ควบคุมดูแลให้ดีแล้วปล่อยสารเนี่ยให้คนทั่วไปซื้อได้ง่ายดายได้อย่างไรนะครับแล้วมาติดตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้บทเรียนอะไรกับเรื่องนี้ช่วงหน้าหมอความมหาชนครับ
ใช่ครับ